ดาราดังรุ่นใหญ่รีบบินมาหาหมากคิมลั่นเหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มที่ได้เห็น เข้าพิธีฉลองมงคลสมรสไปแล้วอย่างราบรื่นสำหรับคิมเบอร์ลี่ และหมากปริญ ณ ห้องเวิลด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์มีคนบันเทิงทั้งรุ่นน้อง เพื่อนและรุ่นใหญ่มาร่วมงานแสดงความยินดีอย่างคับคั่งทั้งคู่นับว่าเป็นคนที่ทุกคนรักและเอ็นดูมากๆ แม้กระทั่งครูเงาะรสสุคนที่รักเอ็นดูคิมหมากมากๆ ถึงขั้นที่ลงเครื่องปุ๊บรีบมาร่วมงานทั้งคู่ทันที โดยครูเงาะโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @ครูเงอเผยภาพร่วมเฟรมบ่าวสาวพร้อมข้อความระบุว่า ลงเครื่องปุ๊บก็มางานหมากคิมเลยดีใจกับทั้งสองคนมากๆ เห็นมาตั้งแต่แรก You are so pure so authentic so inspiring เหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มที่ได้มาเห็นความรักของเด็กสองคนนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม love เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมาคิมทีเวดดิ้ง